ครับวันนี้ผมดับเชียงนครพนมก็มาอยู่ร้านไข่มังนัดอยู่หน้าอำเภอศรีสงครามนะพลใครอยากรู้วิธีการเลือกสับปะรดหรือบังนัดหวานๆนี่ อ่าลองอดทนนิดนึงประมาณนาทีกว่าๆก็รู้แล้วครับเนี่ยการเลือกมังนัดเวลาเราสิไปซื้อมังนัดไปฝากพี่ฝากน้องหรือฝากใครก็อย่า เราเลือกคือให้เราดีดเบิ่งครับเสียงมังนัดมันจะมีอยู่สามเสียงคือดังแปะแปะเบาๆเนี่ยแปะแปะหนักๆเนี่ยมันจะแบบนี้ครับสมมติว่าเราดีดดังแปะแปะนี่
จ้ะ
อ่าถ้าดังแปะเสียงแข็งๆเนี่ยมันจะดิบครับมันจะบ่หวานแต่บางบางครั้งมันก็หวานอยู่แต่มันก็บ่ถึงขนาดที่หวานเจี๊ยบ
อ๋อ ไม่ฉ่ำ
แต่ถ้าเราอยากได้กินหวานหวานเจี๊ยบจะเขาดีดให้มันดังเสียงหนักๆคือดังปุ๊ปุ๊นี่ครับ
อ๋อ
แล้วมันจะมันจะมันจะหวานมันจะฉ่ำนะครับกรอบ
จ้ะ
แต่อีกกรณีสมมติว่าเราไปซื้อเป็นรถเนี่ยอย่างเราใส่เป็นรถมาเนี่ย เอ๊ะเราก็แปลกใจเอ๊ะทำไมคนสวนเขาเก็บให้เราขึ้นมาเราเต็มรถเลย เราสงสัยว่าหน่วยใดมันสุกหรือบ่สุกง่ายๆครับเทคนิค เทคนิคสำหรับดาบเสียงนี่บอกเลยว่าง่ายมากก็คือเราไปสุ่มไอ้ที่มีสีสมมติว่าสุ่มสีเขียวสีนี้
จ้ะ สีเหลือง
เราไปตักน้ำมา แล้วก็หยอดลงในน้ำครับถ้ามันฟูก็แสดงว่าหวานถ้ามันจมคือเปรี้ยวหรือดิบ
เออนั่นเห็นไหม
นี่ แม่นว่ายายเออนั่นแหละพี่น้องครับ
เออ เออ
คือวิธีการเลือกมังนัดง่ายๆครับจำไว้หนึ่งคือเสียงจะดังเป๊ะเป๊ะนี่ส่วนมากจะเปรี้ยว ถ้าดังเสียงทุ้มๆขึ้นมาหน่อยก็คือ
เออ ถุง
มันจะหวาน และเทคนิคอีกแนวนึงครับถ้าเราซื้อไปปุ๊บคือกินเลยก็คือดู
จ้ะ
เบื้องตามตาเพื่อนนี่ครับนี่ตาตรงกลางนี่ครับ
จ้ะ
ถ้าเป็นน้ำฉ่ำๆนี่ คือไปถึงให้รีบกินเลยเพราะว่าสุกจัดแล้ว
สุกจัดแก่จัด
เนาะ แม่นไหมครับยาย นี่ยายรู้แต่ยายบอกไม่รู้จะอธิบายยังไงผมก็เลย
พูดไม่เป็น
อ่าขอนำเสนอแทนยายนะครับ
จ้ะ
ก็ถ้าผู้ใดอยากกินมังนัดคนศรีสงครามเขาก็มาหน้าร้านอำเภอข้างโรงพยาบาลข้างอำเภอนี่ครับยายจะขายประจำ
ทางเข้าก็มี
ยกเว้นว่ายายไปขายตลาดนัดครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตลาดยายอยู่นี่ประจำครับ ครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็กด ติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> โฆษณาให้ <laughs>